ในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์เหตุผลการมาเป็นไรเดอร์ของแต่ละคนอ่ะมันจะไม่เหมือนกันเลย แต่มันจะมีบางคนที่เหตุผลการมาเป็นไรเดอร์ก็คือการล้างแค้น ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง สิบสอง ไรเดอร์ผู้ล้างแค้นครับ จะมีใครกันบ้างไปดูกันเลยครับ วี สาม หรือคาซามิชิโร่เพราะดันไปเห็นปฏิบัติการลับขององค์กรเดสตรอนทำให้ถูกหมายหัวและส่งผลให้พ่อแม่และน้องสาวของเขาถูกองค์กรเดสตรอนฆ่าตายทำให้คาซามิชิโร่ต้องการจะต่อสู้เพื่อล้างแค้นให้กับครอบครัว แต่ไรเดอร์หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองยังไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ แต่หลังจากที่คาซามิชิโร่ได้เข้าช่วยเหลือหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองจนบาดเจ็บทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจและทำการดัดแปลงตัวของคาซามิชิโร่จนกลายมาเป็น วี สาม ในที่สุด ก็ถือว่ามาสค์ไรเดอร์ วี สาม เป็นมาสค์ไรเดอร์คนแรกเลยแหละ ที่มีเหตุผลในการต่อสู้เป็นการล้างแค้นอะ ไรเดอร์แมนหรือยูกิโจจิ เคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ฝีมือดีขององค์กรเดสตรอน แต่เพราะฝีมือดีเกินไปก็เลยโดนอิจฉาโดยโยโรยเกนซุย เพราะกลัวว่าไอ้หมอนี่มันจะได้ตำแหน่งสูงกว่าตัวเอง เลยทำการหักหลังและจับยูกิโจจิลงน้ำกรด แต่ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนนักวิทยาศาสตร์จึงรอดมาได้ แต่ก็เสียแขนไปข้างหนึ่ง เขาจึงได้มาเป็นไรเดอร์แมนเพื่อที่จะแก้แค้นโยโรยเกนซุย แต่เพราะยังมีความภักดีต่อองค์กรเดสตรอนอยู่ทำให้เราเห็นไรเดอร์แมนต่อสู้กับ วี สาม อยู่บ่อยครั้งในช่วงแรก แต่ก็กลับตัวกลับใจและช่วยหยุดแผนการร้ายของเดสตรอนได้ในภายหลัง โอจาหนึ่งในดาร์คไรเดอร์ที่โคตรเท่ที่สุดจากซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ริวคิไม่รู้ว่าผมเคยพูดในคลิปไหนหรือเปล่านะ แต่ขอพูดในคลิปนี้เลยแล้วกันว่าเหล่าไรเดอร์ในซีรีส์ริวคิอ่ะผมชอบโอจาสุดแล้วล่ะครับ โดยเหตุผลการมาเป็นไรเดอร์ของโอจานอกจากสู้เพื่อความสนุกแล้ว ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งก็คือการล้างแค้นคิตาโอกะหรือมาสค์ไรเดอร์โซดานั่นแหละ แล้วโซดาไปทำอะไรให้โอจาแค้น ก็โซดาเป็นทนายใช่ไหมมันไม่ยอมช่วยให้โอจาพ้นผิดก็เลยแค้นไงแค่นั้นแหละ เป้าหมายหลักของโอจาก็เลยเป็นโซดาหรือว่าคิตาโอกะนี่แหละ และในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของโอจาและโซดาผลคือโอจาชนะ แต่คนที่ไปสู้ด้วยอ่ะไม่ใช่คิตาโอกะ พอรู้อ่ะก็ไม่พอใจไง แล้วเป็นไรไม่รู้ ยอมให้ตำรวจรุมยิงตายเฉยเลย ฟาร์มมาสค์ไรเดอร์หญิงคนแรกสุดโผล่มาในหนัง episode final ของริวคิ เหตุผลในการมาเป็นไรเดอร์ก็คือต้องการล้างแค้นให้กับพี่สาวที่ถูกฆ่าตายไป ซึ่งคนที่ฆ่าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับอาซากุระทาเคชิหรือโอจานั่นแหละ ซึ่งหลังจากที่จัดการโอจาได้สำเร็จก็เหมือนจะกลับไปใช้ชีวิตแบบคนปกติและ แต่นี่ซีรีส์ริวคิคิดว่าจะจบดีเหรอ แน่นอนครับ ถูกเรียวงะฆ่าตายในตอนท้าย ซีรีส์นี้มัน dark จริงๆเลยว่ะ ซาซอสคุณชายแมงป่องที่นิสัยแม่งโคตรเบียวเลย เป้าหมายในการมาเป็นไรเดอร์ของเขาก็คือต้องการกำจัดเวิร์มทั้งหมด เพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับพี่สาว แต่หารู้ไหม ว่าเวิร์มที่เป็นคนฆ่าพี่สาวอ่ะก็คือตัวเองนั่นแหละแม่งโคตรตลกร้ายเลยและในตอนท้ายตัวของซาซอสที่อยู่ในร่างเวิร์มก็ยอมให้คาบุโตะจัดการในที่สุดแอบเศร้าเหมือนกันนะเนี่ย และถ้าถามว่าทำไมกาแท็กถึงไม่อยู่ใน list นี้เพราะลายนั้นน่ะน้องชายถูกเวิร์มฆ่าตายก็เลยอยากแก้แค้นแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันยังไม่ขยี้เท่ากับของซาซอสอ่ะก็เลยขอไม่นับแล้วกันเพราะปมพี่สาวของซาซอสอ่ะแม่งขยี้แล้วขยี้อีกจนไม่รู้จะขยี้ยังไงแล้วล่ะครับแอ็กเซลเขามาที่เมืองฟูโตะเพื่อตามหาผู้ใช้ Memory W เพื่อต้องการล้างแค้นให้กับพ่อแม่และพี่สาวที่ถูกฆ่าตายเดี๋ยวนะคล้าย วี สาม เลยนี่หว่าซึ่งตอนแรกที่โผล่มาไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะว่ารู้สึกว่าเขาหัวร้อนตลอดเวลาเลยอ่ะเหมือนไฟแค้นมันคุกรุ่นตลอดเวลาเลยอ่ะจนเกือบจะฆ่าผิดคนแล้วอ่ะแต่หลังจากที่ได้เจอกับพวกโชทาโร่ไฟแค้นนี้ก็เริ่มเบาลงบ้างแล้วล่ะถึงแม้ว่าตอนเจอกับตัวการอย่างเวเทอร์โดพันจะกลับมาหัวร้อนเหมือนเดิมก็ตามแต่สุดท้ายก็เลือกที่จะช่วยเหลือคนที่อยู่ข้างหน้าก่อนความแค้นส่วนตัวก็ถือว่าโอเคแหละถามว่าแก้แค้นสำเร็จไหมก็สำเร็จครับเกสมาสไรเดอร์จากโลกอนาคตที่ย้อนอดีตมาเพื่อจัดการกับโอมาจิโอในวัยหนุ่มเพื่อช่วยโลกอนาคตเอาไว้และแก้แค้นให้กับเพื่อนที่ตายไปในสนามรบด้วยงงกับความคิดของตัวละครดีที่สุดได้แล้วครับเดี๋ยวจัดการเดี๋ยวช่วยอะไรก็ไม่รู้งงมากเลยและในตอนท้ายก็บอกให้พระเอกเป็นโอมาจิโอไปเลยอะไรวะเนี่ย ช่างเถอะเป็นคนต่อไปเลยวอลแคนหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์สังหารหมู่ฮิวมาเกียส่งผลให้เขามีความแค้นต่อบริษัท Hidden Intelligence และมีความเกลียดชังต่อฮิวมาเกียสูงมากจึงมาเป็นไรเดอร์เพื่อกำจัดฮิวมาเกียที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และได้สมญานามว่านักงัดในตำนานมาแต่หารู้ไหมว่าไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะเป็นความทรงจำปลอมที่ถูกใส่เอาไว้โดยเทาเซอร์ในความจริงก็คือมันไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์ที่ว่าเลยเป็นคนธรรมดาที่อยู่ในครอบครัวธรรมดาเลยนี่แหละแต่ที่ผมสงสัยคือเทาเซอร์ทำไมถึงเลือกหมอนี่เป็นเป็นไรเดอร์วะใครรู้ก็ช่วยเม้นบอกด้วยนะครับเบลสอ่านงี้ปะวะนักดาบแห่งสายน้ำที่มารยาทโคตรดีเหตุผลในการมาเป็นไรเดอร์หรือนักดาบของเขานั้นหลักๆที่รู้ก็คือเขาต้องการแก้แค้นซูโอสที่เป็นคนฆ่าอาจารย์ของเขาซึ่งอาจารย์ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่อาจารย์นะเหมือนเป็นพ่อแท้ๆเลยแหละทำให้เวลาเจอกับซูโอสที่เป็นหนึ่งในตัวร้ายหลักของเรื่องเซเบอร์เบลสจะดูหัวร้อนเป็นพิเศษเลยและหลังจากผ่านเหตุการณ์สุดปวดหัวมามากมายเขาก็สามารถเอาชนะซูโอสแก้แค้นให้อาจารย์ได้สำเร็จจบไปคนต่อไปเลยบัฟฟาคนที่บทเหมือนพระรองแต่ไม่ใช่แค้นและเห็นไรเดอร์ทุกคนเป็นศัตรูเพราะเขาเห็นเพื่อนของตัวเองที่เข้าร่วมเดซายกลางปีได้ตายท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของเหล่าไรเดอร์หลังจากนั้นเขาได้ถูกเชิญมาเข้าร่วมเดซายกลางปี บัฟฟ้าได้เขียนคำขอว่าต้องการจะได้พลังที่เอาชนะไรเดอร์ทั้งหมดได้ โดยเป้าหมายหลักของเขาคือการทำลายเดเซอร์กลางปี ก็เพื่อไม่ให้มีใครตายเหมือนเพื่อนเขาอีก ก็เป็นการแก้แค้นแหละ ละมั้ง วาเลนของจริงครับคนเนี้ยเรียกได้ว่าไฟแค้นมีอยู่แล้ว มีคนไปเติมเชื้อมันแรงขึ้นอีก คือแม่ถูกกรานิวลักพาตัวไปใช่ไหม แล้วอาจารย์ที่เป็นเหมือนครอบครัวเป็นคนเดียวอ่ะ ก็โดนอัดแผ่นอีก เรียกได้เลยว่าไฟแค้นคุกกรุ่นกันเลยทีเดียว เป้าหมายในการต่อสู้ก็ชัดเจนครับ คือการกำจัดกรานิวทั้งหมด ดีชั่วไม่สน เป็นกรานิวกูฆ่าหมด แต่เพราะตัวของกาบุทำให้วาเลนเริ่มจะแยกกรานิวดีชั่วบ้างแล้วนะ น่าจะนะ ส่วนคนที่เติมเชื้อไฟต้องพูดด้วยเหรอ ผมว่าไม่ต้องพูดหรอกมั้ง วารัมนี่ก็อีกคนหนึ่งที่มีเป้าหมายในการทำลายบริษัทสโตมัคเพื่อเป็นการล้างแค้นให้น้องชาย คือสืบเรื่องการตายของน้องชายจนรู้ว่าเกี่ยวกับบริษัทสโตมัคอะแล้วแกล้งทำเป็นตัวกีกี้เพื่อเข้าหาบริษัทนี้ด้วย ถือว่าเก่งอยู่นะ ขอนอกเรื่องหน่อย คือผมโคตรชอบ character ของตัวนี้มากเลยครับ แล้ว backstory อ่ะเขาก็เล่ามาโอเคมากเลยนะ แค่ตอนเดียวเล่ามาได้ขนาดเนี้ย ถือว่าสุดยอดแล้วอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ คิดเห็นยังไง ชอบไรเดอร์คนไหนกันบ้าง และถ้าคิดว่ายังมีไรเดอร์คนอื่นอีก ก็ลองเมนต์มาได้นะครับ และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ